ไม่ใช่ว่าอยากจะขายแล้วก็มาขายจบจบไปเป็นล็อตๆไปอีว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะเนี่ยเขาบอกว่าสแตนเลสไม่เป็นสนิมนี่เพิ่งล้างจริงจังครั้งแรกเลยเนี่ยดูดิตอนนี้ดูดิ
เป็นสนิมจริงด้วย
จะใหม่จะเก่ามันก็ไม่ควรเกิดขึ้นถ้าเขาบอกว่ามันเป็นสแตนเลสสามศูนย์สี่แล้วมันไม่เกิดสนิมอ่ะเดี๋ยวขอว่าเวลาอีฟทำอะไรอีฟไม่กล้าทรยศลูกค้าเลยเพราะว่าเราอะอยู่ในที่แจ้งถ้าเกิดอะไรขึ้นมาลูกค้ามาด่าแล้วยังไงต่ออาชีพเราที่เราตั้งใจทำมันขึ้นมาทุกคนไม่ว่าจะทำอะไรนะคะถ้าเกิดว่าตั้งใจทำแล้วก็ซื่อสัตย์กับลูกค้ายังไงมันก็ไปได้รอดผู้บริโภคเขาก็รู้ใครที่จริงใจหรือไม่จริงใจอ่ะเขาดูออกกันหมดแล้วถ้าเกิดว่าทำอะไรไม่ดีอย่างเงี้ยมันก็ได้แค่ครั้งเดียวอีฟอะอยู่มาสิบสามปีแล้วค่ะจะเข้าปีที่สิบสี่แล้วอะตั้งแต่อีฟทำครีมมาทำอาหารเสริมมาขายให้ลูกค้าเนี่ยคนก็กลับมาชมกันเยอะแยะเพราะว่าเราอะตั้งใจใส่ให้จริงๆให้ลูกค้าเห็นผลจริงถ้าเกิดว่าลูกค้าซื้อไปแล้วไม่พอใจแล้วก็มีบริการหลังการขายที่คอยติดตามลูกค้าอยู่เราเต็มที่มากๆในการที่จะให้อะไรไปกับผู้บริโภคเราโคตรแบบเต็มอะไม่ว่าจะทั้งการผลิตครีมสารสกัดเอยอะไรเอยเราก็ใส่ให้เต็มเราก็อยากให้มันเห็นผลจริงๆทำทุกอย่างให้มันดีอะเพื่อที่ลูกค้าจะได้ประทับใจแล้วเขาก็กลับมาซื้อซ้ำไม่ใช่ว่าอยากจะขายแล้วก็มาขายจบจบไปเป็นล็อตๆไป
อืม
อีว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะเนี่ยฝากไว้ด้วยนะคะพ่อค้าแม่ค้าทุกคนที่กำลังขายของอยู่จริงใจค่ะทุกคนถ้าอยากอยู่ได้ในวงการค้าขายอยากจะอยู่ได้ตลอดไปจริงใจกับลูกค้ากันเยอะๆเนี่ยไม่งั้นก็เนี่ยเหมือนอีฟเนี่ยโดนอีกแล้วได้มาก็คือแบบเสียความรู้สึกเฟลทุกอย่างแบบ เดี๋ยวรอดูว่าจะรับผิดชอบยังไง